มาต่อกันที่ ขนุนกับเจกันเลยครับอยู่ด้วยกัน สงสัยว่าพันกันแล้วนะครับนี่ น่าจะถึงกันแล้วมั้งนี่ วันนี้อยู่ด้วยกัน เมื่อวานแล้วหนีเที่ยว โอ้โห โอ้ ดีสวยเลย เสียง ดีหน่อยเสียงไง เก็บ ที่งานเข้าเลยจีนี่ ติดนึบเลยวันนี้ นี่เนาะ โอ้ย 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 ดูน จะได้กี่ไหม เออ จะได้กี่ตัวไหน ไหนนะ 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 โอ้ย มา จะได้กี่ โอ้ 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 โอ้ย บ่อยนอน โอ้ย เจ้าส้มมันจี เฮ้ยนะ เอ๊ะ ผมจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไหน จุกกล้ามแล้วกู พูดเลย น่าคุ้นเลยเนี่ยมองฮะ กินเยอะแยะ อันเมื่อวานแล้วหนีเที่ยว วันนี้ติดอยู่ด้วยกัน เอ๊ะ เนาะ เนาะ เฮ้ย เฮ้ยนะ เฮ้ย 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 มา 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 อยากกินเยอะแยะนี่ จะไปหาติดกัน มา ไปหาพันกันอยู่เลย โอ้ หญ้าเยอะนะครับ ทางด้านหลัง เฮ้ย ไปเดินไปหากันแล้วก็ติดกันอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เวียนมวย เฮ้ย เย้นางงามไหมเนาะ เฮ้ย อย่า เฮ้ย ไหมไหม ไหม เฮ้ย ดูรอยขนุนปีนเหมือนกันครับนี่เฮ้ยนู่นเฮ้ย เฮ้ยไหมไหม ไหม เฮ้ย บ้า ดูรอยขนุนปีนหลังครับนี่ เอาไอ้หนุนไอ้นาย รอยไอ้นายปีนเล่นเหมือนกันนี่ ปีนจนปอกหายนะครับ ปอกรุดด้วย เอ้ย จะแม่นคักเนาะพากันคักเนาะมาสู้นี่ไหม ฮะ ให้กินแบบสบายสบายนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อย่าโดนทำโทษเดี๋ยว เฮ้ย ดูยืมดูร่องรอยการยืมเฮ้ย เดินมวยไหมมวยไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ยไหม เฮ้ย เฮีย เฮ้ยเฮ้ย ต้องเฮ้ย เฮ้ย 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 บ้าเฮ้ยหุ่นยาเยอะแยะ กินทิ้งกินขว้างอยู่เฮ้ย เฮ้ยไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วครับไปแล้ว ไป ต้องเอาให้สุด อย่าให้เขาหันหน้าสู้พอ รู้จักไม้สอยมดแดง ปอกหลุดตรงไหนนี่หญ้าเยอะแยะครับนี่ ไปหากินเยอะแยะ บุฟเฟ่ตลอดดูหญ้า ดูครับนี่เครือ นี่ กินจนเหลือเฟือครับหญ้านี่นี่ หญ้านี่เยอะแยะครับ เป็นกอเป็นกอเลยครับนี่ นี่ วันนี้ไม่เปลี่ยนหลักนะครับนี่หลักหนึ่ง เราอยู่ได้2-3 วันนะครับอีกหลักหนึ่ง เพราะหญ้าเยอะ เปลี่ยนบ่อยไม่ได้นะครับเปลี่ยนบ่อยไม่ได้เปลืองหลัก เหยียบหญ้าทิ้งเปล่าๆเสียดายนะครับเสียดาย ให้เขากินนะครับนี่ ผูกกับต้นน้ำนะครับ ด้านใน ผูกกับน้ำ ดูพรทิพย์มาอีกแล้วนี่ นี่ นี่ หญ้า ไม่รู้มาทำไมนี่ ยอมนางเหมือนกัน เฮ้ย ไหม มันอดไม่ได้ครับบางทีนี่ มันก็โมโหเหมือนกันนะนี่ เฮ้ย เราให้กินไม่กิน มาไปนะ มา ถอยมา มา ถอยมา มา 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 เบนมา มา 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 ดูท้องก่อน มา กินเหลือเฟือ กินอิ่มแล้วมันหยอกกัน มา หยอกกันแล้วก็ติด มา เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย มา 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 โมโหยังโมโหเมื่อวานไม่หายนะพรทิพย์ เฮ้ย ให้กินดีๆ แล้วถอย ดูถอย น่ากินถอย ดูไปวะ น้ำถอย ดูถอย ไหม เฮ้ย เฮ้ย ถอยไหม ไหม ไหม ดูไปครับ ดูไป ดูเดินไป มาถอย มา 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 ถอย มา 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 ถอยนะ มา รู้ตัวว่าผิดเมื่อวานครับ รู้ตัวไปทั่วทีปเลยทีนี้ มา ไปนะ มา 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 เดินไปไหน มา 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 เดี๋ยวโดนเดี๋ยวนี้ นี่ มา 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 ให้กินดีอยู่ดีไม่ชอบ มา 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 เอ๊ะ เนาะ มา มา เนี่ยมา หญ้าเยอะแยะนี่ เต็มเลยหญ้านี่ มา เบนมา เดินไปหาแต่เขา มา เบนมา เบนมา ไม่เกี่ยว เฮ้ย ไหม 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 เฮ้ย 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 บุกไปหาแต่เขาทำไม ฮะ เฮ้ย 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 ไหม ไหม เฮ้ย ไหม เฮ้ย เฮ้ย ไหม หญ้าเยอะนะครับด้านใน พยายามบุกให้บุกไปด้านในนะครับหญ้าเยอะ ก็เจอแล้วก็จะกินเองนะครับนี่ นั่นไม่ได้ ไปหาอยู่ได้ด้วยกันครับ หญ้าเยอะๆนี่ วันซ่อนหญ้า พวกเขาไม่มีหญ้ากิน กินเอากินเอาไปว่านี่หญ้านี่ หญ้านี่ครับ เยอะนะครับนี่ หญ้าเพียบ เหยียบทิ้งเหยียบขว้าง เยอะเกินดูรอยกินครับ เยอะเกิน เหยียบทิ้งนะครับนี่ เยอะครับด้านใน เราไม่เปลี่ยนหลักนะครับนี่อยู่หลักเดิม หญ้าเหลือเยอะเหลือเฟือกับการกิน ของเขา เราแค่มาดู มาสอดส่อง ดูหญ้าก่อนถ้าเหลือเฟือก็เราก็ไม่จะเปลี่ยนครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน อยู่ใกล้น้ำถึงน้ำ อยู่ที่หลักที่เราผูกก็พอ ถึงจะเหนื่อยก็ยังว่านะครับ สู้ๆกันต่อไป หน้าที่เราแตกต่างกันนะครับนี่ จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับนี่ ผูกกับน้ำนะครับนี่ ต้นนี้จะเป็นน้ำนะครับ ถ้าเอาอีกได้ก็สุดปัญญาเลย ไปแล้วครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของ เราครับเย็นแล้วครับเย็นแล้ว ค่ำมืดแล้วครับ ตะวันจะตกดินแล้วขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ